ชาวเน็ตซัดยับ ส่งคอมเมนต์หลังดีเจพีเคปิยวัฒน์ขอกลับมาจีบโยเกิร์ตณัฐชาใหม่อีกครั้งบอกอยากตื่นมาเห็นหน้าหนุ่มเข็มเพชรพี่ชายพีเคโต้น้องโดนเอาข่าวเก่ามาปั่น กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งดีเจพีเคปิยวัฒน์ที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อดังว่าขอโอกาสกลับมาจีบโยเกิร์ต ณัฐชาใหม่อีกครั้งและหวังจะได้ใช้ชีวิตด้วยกันอยากตื่นมาเห็นหน้าในทุกเช้าพร้อมยอมรับผิดและขอโทษอดีตภรรยา โดยภายหลังถูกเผยแพร่ออกมาก็ทำให้ชาวเน็ตต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหลายคนก็จุกดีเจพีเคยับ อาทิ มั่นมากแม่ วันก่อนยังบอกหลงเหงียนมากถ้าต้องอยากคิดว่าคนนี้ใช่แต่วันนี้บอกอยากเห็นหน้าอยู่ทุกเช้าสระแอกอไรลงไปมั่นมากค่ะ มั่นใจในความหล่อก็หาใหม่ครับเพราะคนเก่าเขาคงไม่เอาของที่ทิ้งไปแล้วกลับมาใช้อีก มีครั้งแรกก็มีครั้งต่อไปจากประสบการณ์ตรง ตลกกกกกกคณะอะไรคะเนี่ยภัยความมั่น มันน่ามากพ่อเขาคงเอาหรอก โดนเทเลยเซมาอุปเหมือนพร้อมที่จะไปจากได้ตลอดเวลาถ้าถูกใจใครอีกคนแบบนี้ไม่น่าจะเอามารวมชีวิตเพราะคงคิดว่าตังเองหล่อมากมั่นใจตัวเองมากคิดว่ากูรวยกูหล่อนี่เหรอ หล่อมากกกกหล่อโพดหล่อไม่เกรงใจสังคม และอื่นๆล่าสุด 11 พฤษภาคม 2567 หนุ่มเข็มเพชรได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้พร้อมเผยแชทที่ได้คุยกับพีเคซึ่งน้องชายบอกว่าข่าวดังกล่าวเป็นข่าวเก่าแต่ถูกเอามาปั่นโดยระบุว่าวันนี้ออกไปทานสุกี้ MK นัดเจอน้องชายไปคริสตัลพาร์คถือโอกาสเทศนาหลายเรื่องก่อนไปเห็นเรื่องราวตัวเองกับน้องในฟีดนึกในใจเดียวไปผู้คนต้องมองแน่พอไปโลกแห่งความจริงไม่ใช่โลกโซเชียลผู้คนไม่มีใครสนใจต่างตั้งใจกันทำมาหาแหลกกันในช่วงเศรษฐกิจวิปโคกแบบนี้พอแยกกันได้3 นาทีมีข่าวอะไรขึ้นมามากมายคนส่งมาเต็มเลยเตรียมอาละวาดบอกแล้วไอ ห้องเงียบยังไม่หยุดรอน้องบอกเปล่าเลยเขาปั่นกันก็เลยโอเคงั้นปล่อยไม่ต้องส่งมาให้ดูกันแล้วจะเล่าตรงนี้แล้ว นอกจากนี้ยังได้โพสต์แชร์คำพูดของชมพู่อารยาไว้ด้วยว่าชมพยายามเข้าใจเวลาที่เราเห็นอะไรที่เป็นเน็กที่เห็นคนที่เขาด่าก็คือเขาไม่ได้รักเราอะถูกไหมจบแค่นั้นทำอะไรก็ผิดอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่รักเราเราเป็นไรไหมไม่เป็นไร เพราะเรายังมีคนที่รักเราแล้วเราก็รักตัวเราเองอย่าให้อะไรเล็กๆแบบนี้มามีอิทธิพลกับเราคนที่เขาเขียนด่าพิมพ์ด่าเราเขาไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เราจะไปให้ราคาทำไมชมพู่อารยากล่าวไว้